นะไปอีกแบบหนึ่งอ้าวทีนี้ให้ดูหมดแล้ว ลองมาดูกันนะว่าแผนที่มีแบบไหนบ้าง อันนี้เป็นเล่มๆเคยเห็นไหม แบบนี้มีประโยชน์พกพาสะดวก ใช่หรือเปล่า มีทั้งหมดเลยตอนนี้เรามีกี่จังหวัดแล้ว77จังหวัดฮะ โอ้โห จังหวัดไหนงอกเงยมาอีกแล้วเนี่ยเป็น78นะอันนี้เป็นแผนที่นะแผนที่บอกจังหวัดต่างๆทั้งหมดเลยแต่สีม่วงนั้นบอกจังหวัดอะไรคะ เชียงรายแล้วก็บอกรายละเอียดใครที่อยากไปเที่ยวเชียงรายก็ต้องไปดูอันนี้ อันนี้แผนที่อีกแบบหนึ่งแผนที่ภาคต่างๆ นะพกพาง่ายนักเรียนจะไปเที่ยวภาคไหนนักเรียนก็ไปซื้อหาไปสรรหามานะมีหลายแบบไม่ใช่มีแบบเฉพาะที่คุณครูเอามาอย่างเดียวแบบนี้มันพกพาไม่สะดวกมันยากแต่แบบที่เห็นในจอโทรทัศน์มันทำไมคะมันเปิดดูง่ายนะ แบบนี้ก็มีไปไม่ถูกมีเส้นทางบอก นะแผนที่เส้นทางหรือจะเป็นแผนที่ ภาคแบบนี้ นะก็จะมี นี่แผนที่อะไร ประเทศอะไรคะ ประเทศไทยไหนประเทศไทยสีอะไร สีเหลืองนะแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้าน ตรงนี้คือแผนที่อ้าวเขียนนิดหนึ่ง แผนที่ เมื่อกี้เขียนยัง อันที่หนึ่งแผนที่กายภาพ เขียนหัวข้อใหญ่ว่าแผนที่ก่อนนะคะแล้วแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกัน แผนที่กายภาพ แผนที่กายภาพบอกอะไร บอกลักษณะของภูมิประเทศหรือแสดงลักษณะของภูมิประเทศ 1. แผนที่กายภาพ ที่เราเปรียบเทียบกันเมื่อกี้ระหว่างสองแผนที่ประเทศไทยใช่ไหมคะ อีกอันหนึ่งเขียวๆเหลืองๆอีกอันหนึ่งมีหลายสีแล้วก็บอกเป็นจังหวัดได้ แต่อันนี้อยู่ในแบบที่บอกสีเขียวสีส้มสีเหลือง เราเรียกว่าแผนที่กายภาพ สัญลักษณ์ของแผนที่แบบนี้ก็คือสี นะไม่ได้มีรูปเครื่องบินไม่มีรูปสัตว์หรือไม่มีรูปอื่นๆมาแสดงแต่แสดงแทนด้วยสี นะคะ แสดงแทนด้วยสี ทีนี้สีเขียวสีเหลืองสีอะไรสีฟ้าเนี่ยจะเป็นอะไรก็จะไปปรากฏอยู่ใน สัญลักษณ์ของแผนที่ที่คุณครูให้ดูในช่องสี่เหลี่ยมเมื่อกี้นี้ที่มีเขียวๆส้มๆถูกไหมคะ ว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่มันสูงจากระดับน้ำทะเลเท่าไหร่ นะ อ้าวแผนที่กายภาพ อ้าวยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งนี่เขียนหรือยัง อ้าวเขียนแล้ว นี่เหมือนที่เราดูเมื่อกี้นี้ ใช่ไหมคะ ใช่ใช่ไม่ใช่ ตรงนี้ภาคอะไร ภาคเหนือตรงนี้ภาคอะไรคะ ภาคกลางนะทีนี้สีเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยเหมือนกันถูกไหมเอ่ย นักเรียนก็ต้องลงมาดูข้างล่างสัญลักษณ์ของแผนที่ตรงนี้ ตรงกลางตรงนี้แสดงว่าระดับภาคพื้นดินปกติเนี่ยปกติ สีตรงระหว่างนี้ถ้าเขียวขึ้นเหลืองขึ้นเหลืองขึ้นมันจะสูงขึ้นสูงขึ้นเขาก็จะมีระดับบอกอยู่ตรงนี้แต่ตรงนี้ข้างล่างก็จะเป็นระดับน้ำทะเล มันลึกมากลึกน้อยขนาดไหนก็จะบอกที่สีนี่ เข้าใจไหมคะ เข้าใจนะเพราะฉะนั้นในทะเลของนักเรียนเนี่ยตรงนี้มันจะทำไมถ้าดูจากสัญลักษณ์ตรงนี้ สีฟ้าอ่อนๆเนี่ยมันจะทำไมคะ มันตื้นแต่สีฟ้าเข้มๆนี่มันทำไม มันลึกนะเพราะฉะนั้นลองเปรียบเทียบระหว่างสีฟ้าฝั่งนี้กับฝั่งนี้อันนี้ฝั่งอ่าวไทย ดูนะเรียนดูนะตรงนี้อ่าวไทยมีสีฟ้าสองแบบตรงนี้ฝั่งอันดามันก็มีสีฟ้า เอาลองเปรียบเทียบดูอันไหนน้ำลึกกว่ากัน ระหว่างอ่าวไทยกับอันดามันอันไหนน้ำลึกกว่า ฝั่งนี้อันดามันน้ำลึกกว่าเพราะว่าสีฟ้ามันทำไม มันเข้มนะเข้าใจหรือยัง เข้าใจแล้ว ทีนี้สีฟ้าฟ้าเส้นๆก็จะไปปรากฏอีกที่ไหน ที่บริเวณแถบนี้ก็จะมีสีด้วยนี่นะ เป็นแม่น้ำไงคะเป็นแม่น้ำอ้าวต่อไป นี่ไงอันนี้ภาคอะไรเอ่ย ภาคเหนือนะภาคเหนือ อันแบบนี้เขาเรียกแผนที่กายภาพนะบอกลักษณะภูมิประเทศต่อไปอันที่สองแผนที่รัฐกิจ แผนที่รัฐกิจ แผนที่รัฐกิจเขียนด้วยนะคะ เขียนด้วยแสดงอาณาเขต หมายแผนที่รัฐกิจเนี่ยหมายถึงแผนที่ที่แสดงอาณาเขตว่าอะไรอยู่ตรงไหนตรงไหนมีขอบเขตเท่าไหร่ นะคะดูในภาพด้วย แผนที่ประเทศไทยเมื่อกี้ บอกที่สูงที่ต่ำภูเขาแม่น้ำทะเลใช่ไหมคะตรงนี้สีฟ้านักเรียนดูสิสีฟ้าเนี่ยไม่บอกเลยว่าน้ำทะเลมันลึกตรงไหนใช่หรือเปล่าเพราะมันเป็นสีฟ้าเหมือนกันหมดเลย นะเป็นสีฟ้าแต่ตรงนี้บอกอาณาเขตว่าตรงนี้นะคือทะเลตรงนี้นะคือทะเล ใช่ไหมเอ่ย ใช่ไม่ใช่สีเหลืองสีเหลืองก็คืออะไร ประเทศไทย นะอันนี้คือแผนที่รัฐกิจอ้าวต่อไป เสียงดังแสดงว่าเรียบร้อยแล้ว นะอันนี้ตัวอย่าง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งอันนี้ชัดเจน แผนที่แสดงอาณาเขต ประเทศเพื่อนบ้านของไทยเราถูกไหมคะ พื้นน้ำเป็นสีฟ้าหมดเลยประเทศไทยก็เป็นสีขาวหมดเลย ใช่ไหมเอ่ยไม่มีสีอ่อนสีเข้ม อ้าวลองดู อ้าวลองนิดนึงนิดนึง ตกลงเข้าใจหรือยัง ตกลงเข้าใจหรือยังเอ่ย แผนที่ที่สำคัญมีกี่ประเภท สองประเภทคือแผนที่ กายภาพและแผนที่รัฐกิจถ้าแผนที่กายภาพก็จะบอกเรื่องราวของ ลักษณะภูมิประเทศส่วนใหญ่สัญลักษณ์จะเป็นอะไร สัญลักษณ์ของแผนที่กายภาพจะเป็นอะไร เป็นสีใช่ไหมคะส่วนแผนที่รัฐกิจ เป็นยังไงเอาลองดูสองอันลองดู นะ ตกลงก็มีสองอย่างตรงนี้คือแผนที่กายภาพที่บอกลักษณะของภูมิประเทศแล้วนักเรียนก็จะเห็นว่าภาพประกอบที่อยู่รอบๆเนี่ยก็จะบอกลักษณะของภูมิประเทศ หรือภูมิอากาศพวกนี้หรือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของต้นไม้ป่าไม้ก็นี้ก็จะเป็นลักษณะของแผนที่กายภาพแต่ถ้าเป็นแผนที่รัฐกิจ ก็จะเป็นอย่างนี้บอกอาณาเขตบอกอะไรขอบเขตของสิ่งที่เราต้องการจะรู้อย่างตรงนี้เนี่ยบอกเป็นภาพถูกไหมคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกทีนี้ถ้านักเรียนจะดูว่ามีจังหวัดอะไรบ้างก็ได้ยกตัวอย่างเช่นในภาคตะวันออก นักเรียนจะเห็นว่าในภาคตะวันออกจะไม่มีสีเขียวอย่างเดียว แต่มีสีเขียวเข้มเขียวอ่อนเขียวปานกลางเขียวอ่อนมากๆใช่ป่ะมันอยู่ในนี้ แสดงว่าแต่ละสีเนี่ยก็จะแบ่งเป็นจังหวัด ใช่ไหมเอ่ย ลองดูตรงนี้ว่าเด็กๆลองนับที่ว่ามีกี่จังหวัดเนี่ยตามสี อันนี้ก็จะบอกได้อันนี้ก็คือแผนที่ รัฐกิจนะรัฐกิจแล้วก็สิ่งที่บอกก็จะไม่เหมือนกับแผนที่กายภาพแผนที่กายภาพจะบอกแหล่งน้ำต้นไม้แต่ตรงนี้จะบอกสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนผู้คนนะก็จะอยู่อันนี้ พอแยกได้ไหมคะ พอแยกได้ลองทดลองดูว่านักเรียนแยกได้หรือเปล่า ลองดูนะ ดูในนี้เลยในสไลด์นะลองดูนะลองตอบคำถามคุณครูสักนิดหนึ่ง